เรื่องของการเลือกสวนะคะ ก็ทางเลขาธิการกกตนะคะ ก็ได้เผยว่าการขอคะแนนการแลกโหวตเนี่ยไม่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้ามีการมีการจ่ายเงินเนี่ย อันนี้จะต้องได้รับโทษนะคะ นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ หรือกกต.ได้เปิดเผยว่าเท่าที่ตรวจสอบการร้องเรียนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวมีไม่มากนักนะคะ จากจำนวนผู้สมัคร สี่หมื่น กว่าคน มีคนร้องเรียนไม่ถึง หนึ่งร้อย คนนะคะ จะบอกว่าเยอะก็คงไม่ได้ แต่มีการออกเป็นข่าวที่ดูเหมือนว่าจะมีจำนวนมาก หากตรวจพบว่ากรณีใดทำผิดก็จะลงโทษไปตามกฎหมายค่ะส่วนกรณีที่มีการฮั้วกันในการลงคะแนนให้คนที่ถูกล็อกได้เข้ารอบนั้นนะคะ คุณแสวงก็ถามกลับถามกลับมาว่าแล้วผิดกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งจากการตรวจสอบก็มีขั้นตอนอยู่แล้วว่า ตนถามว่าที่ทำอย่างนี้ผิดกฎหมายหรือยังอย่างนี้นะคะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลย แต่เมื่อศาลปกครองยกเลิกระเบียบกกต.ที่ออกมาตามมาตรา สามสิบหก เราจึงไปห้ามตรงนั้นไม่ได้ เมื่อก่อนจะไปขอคะแนนหรือแลกคะแนนกันก็ไม่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องของกรอบในการแนะนำตัวที่กำหนดเอาไว้ด้วย เมื่อมีการยกเลิกก็ถือว่าฟรีอิสระแล้วก็ว่ากันไป ยกเว้นมีการจ่ายเงิน จ้างมาลงคะแนนอันนี้ผิดนะคะตอนนั้นเราคิดว่าออกแบบมาเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นธรรม แต่ศาลมองเรื่องสิทธิเสรีภาพก็ไม่มีใครผิด เราก็ทำได้ตามที่เขากำหนดมาเท่านั้น อันนี้เป็นคำชี้แจงจากจากทางเลขาธิการกกต.นะคะ บอกว่า ก็ถ้าสมมติว่ามีการขอคะแนนกันอ่ะไม่ผิด แต่ว่าถ้ามีการจ่ายเงินให้กันเพื่อที่จะให้ลงคะแนนให้ อันนี้ก็ถือว่าหัวถือว่าผิดกฎหมายค่ะ
ครับก็คือเป็นลักษณะที่ว่าโอเคเวลาไปเจอกันแล้วก็พูดกันตรงๆเลยว่า
อืม
เจ้าอ่ะเลือกให้ให้ข่อยข่อยจะเลือกให้เจ้าอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ผิดนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม
ก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่ผิดนะเพราะงั้นก็ระบบก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็คงจะต้องเป็นประมาณนี้แหละไม่งั้นจะไปหาคะแนนมาจากไหนนะครับประชาชนก็ไม่ได้เลือกเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ จะผิดก็คือถ้ามีการให้เงินกัน
นะครับ จ่ายเงินอ่า
จ่ายเงินกันค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันนะครับวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสมาชิกวุฒิสภานะครับ